ชี้มวยเด็ดหลังชั่งนะครับผมกับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสี่คู่นำรายการถ่ายทอดสดผ่านช่อง ทู โฟร์ ยู ครับไปกันที่คู่ที่หนึ่งครับเพชรวังหินไทยบิดยิมครับพบกับมงคลชัยเกียรติกาเซมครับคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้ามงคลชัยเกียรติกาเซมครับคู่ที่สองเสือสยามกับกำปั้นทองนะครับผมได้สลับคู่กับภูผากับเสือมณีนะครับผมเป็นภูผากับเสือมณีได้ชกในคู่ที่สองคู่ที่สองก็ชอบไปที่เจ้าเสือมณีแก้วสำลิดครับคู่ที่สามยอดทองไทยสอสมหมายปั๊บพบกับแก้วกังวานสออำนวยเดชชอบไปที่เจ้าแก้วกังวานสออำนวยเดชครับคู่ที่สี่ครับคู่เอกชาติมังกรชห้าพยัคฆ์พบกับชาติชนินสจโต้งปาจีนครับชอบไปที่เจ้าชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากรับชมแบบว่าวิเคราะห์มวยกันคู่ต่อคู่สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับผมในหน้าช่องหักคอเอราวัณของผมได้เลยครับ